To my soul. Come and get it.
ก็ขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีอยู่ช่อง Tonza Channel กับเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะมารีวิวHG40 ตามที่ผมเคยค้างไว้นานนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมติดภารกิจไว้เยอะนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นรหัสของลองแคนนะครับผมก็จะเป็น ก็อยู่ rank Legend แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวใน rank ให้ทุกคนดูนะครับผม เดี๋ยวจะแล้วผมก็จะไม่ไปรีวิวกับบอร์ดแล้วนะคน ไปดูของแต่งกันเลยครับ แต่ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับHG40 ไม่ใช่ top meta นะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามแต่งให้ดีที่สุดแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ แล้วเพราะที่ผมไม่เอารหัสหลักมา เพราะว่าแต้มผมหมื่นแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะออก ลงคลิปแต้มหมื่นให้ทุกคนดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็แต้มหมื่นกว่าแล้ว top 200ผมก็อยู่ไม่ไกลแล้วทุกคน อือฮึ ของจริง <laughs> ลำกล้องหน้าสำหรับสายชาร์จนะทุกคน ก็จะเป็นลำกล้องMIP แบบสั้นนะทุกคน ก็แบบ จะเล็งไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่เร็วสำหรับสายวิ่งบู๊เลยนะคน แต่ว่าก็จะลดความแม่นยำเมื่อเล็งแล้วก็แนวแรงดีดแนวตั้งไปทุกคน แต่ว่าปืนนี้ยังไงก็นิ่ง ผมรับประกัน ส่วนระยะไกล หรืออยากยิงให้นิ่งระยะกลางหรือระยะไกลนะครับใส่เป็นตัว YMK นะทุกคน ก็จะเป็นตัวที่ทำให้นิ่งมากเลยนะทุกคน เพราะว่า เขาถึงยิงแบบเงียบก็จริงแต่ว่าเขาจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อยิงนะทุกคน แต่ลดความเร็วในการเล็งนะทุกคน มาไปที่บันท้ายต่อเลยนะทุกคน สำหรับสายชาร์จก็พานท้ายไม่ใส่นะทุกคนเพื่อเพิ่มความไวในการเล็งแล้วก็ เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่นะทุกคน แต่ก็จะลดมา3อย่างก็คือความแม่นยำอัตราการกระตุกก็คืออัตราเมื่อเราโดนสวนมาแล้วเราก็จะแบบมีอาการกระตุกนะทุกคน แล้วก็ความแรงดีดแนวตั้งนะทุกคน ส่วนถ้าอยากเป็น สายยิงระยะกลางหรือระยะไกลผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะทุกคน หรือว่าสองตัวนี้ทุกคน ตัวแรกก็คือตัว OWC นะทุกคนก็จะช่วยความไวในการเล็งความเร็วในการเคลื่อนที่ แต่ว่าจะลดความแม่นยำนะครับทุกคน อันนี้สำหรับสายกลางนะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิง ตัว RTC นะทุกคน ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง ความ นิ่งเมื่อแบบเราวิ่งแบบเมื่อแบบเราโดนสวนกระตุกมาเราวิ่งอะไรพวกนี้นะทุกคน แล้วก็แรงดีดแนวนอนนะทุกคน แต่ว่าก็จะลด ความไวในการเล็งนะทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันไม่ใช่แบบสายวิ่งบูนะคนมันเป็นสำหรับสายตั้งรับให้เพื่อนนะทุกคน ไปที่เลเซอร์ต่อเลยนะทุกคนเลเซอร์ผมก็ขอแนะนำตัวเดียวนะทุกคนก็คือตัว OWC นะผม มันก็จะเพิ่มความไวในการเล็งแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแต่ว่าจะลดเลเซอร์ช่วยเล็งก็คือการยิง no scope นะทุกคน แม็กก็ผมแนะนำเป็นแม็ก45นัดนะทุกคน เพราะว่าก็จะเพิ่ม magazine แล้วก็ความไว reload นะทุกคนแต่ว่าลดความเร็วในการแบบเคลื่อนที่การเล็งนะทุกคน เนี่ยก็แม็ก45นัดจะเป็นแม็กที่ดีที่สุดแล้วสองตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะทุกคน อ่าฮะ แล้วก็ grip ผมก็แนะนำตัวเดียวเหมือนเดิมเพราะว่าตัวอื่นก็ ไม่ดีเท่าตัวนี้แล้วแหละทุกคน ก็จะเป็นความไวในการเล็งแล้วก็ความเร็วในการยิงนะทุกคนขนาดวิ่งด้วยนะทุกคนเวลาเราเล็งก็จะ เดินไววิ่งไวนะทุกคน ก็มีแค่นี้แหละทุกคนแล้ว skin ที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น skin ทองเลยนะคน เนี่ยทุกคนก็มาดู status กันได้เลยนะครับก็ damage ก็จะอยู่ที่40อันนี้คือแต่งเรียบร้อยทุกคน damage 40นะทุกคน ความแม่นยำ56นะทุกคนแล้วก็ระยะยิงก็ที่ผมแต่งก็เป็นสายชาร์จก็ระยะยิงก็46นะทุกคนเพราะแต่ว่าที่ผมไปเล่นมา ก็ สามารถยิงได้ทุกระยะนะทุกคนจริงๆนะทุกคนแล้วก็ควบคุมคือแรงดีดนะทุกคนก็อยู่ที่40นะทุกคนแล้วก็ความคล่องตัว98นะทุกคน98เลยนะ แล้วก็อัตราในการลั่นก็67นะทุกคนก็มีแค่นี้แหละทุกคน ก็ที่ผมแต่งมาก็คิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่ามีดีกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับส่วนที่ผมแต่งก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่มีของแต่งนี่นะครับ ไปดู gameplay ของผมเลยก็แล้วกัน ไป ผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่าน Nuketown นะครับผม โชว์ประสิทธิภาพปืนให้เต็มที่ skin ทองด้วย ซูมไวไหมทุกคน มาเลย มาละ แรงรีเจจริงๆนะทุกคน ฝั่งเขา snipe เหรอไม่ใช่ลูกซองนึกว่า snipe ด่านนี้ผมก็เคยสอนเล่นมานะทุกคน Nuketown เนี่ย ปา molotov ไปก่อนเลย ผมก็ ได้พูดนะทุกคน ไป มาดิ โอ้ไฟ โอ้ยนึกว่าตายสอง ไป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 เลย โอเคเพื่อนยึดบีได้แล้วสวย สวยเลยสวยเลย ยิงระยะไกลได้ด้วยทุกคน เอาไงล่ะ ยิงได้ ถ้าไม่ยิงสู้เขาไม่ได้ ยิงก็ยิงพร้อมกันนอนก็นอนพร้อมกันอะไรกันครับเนี่ย มาดิ ลุยลุย ตาย มาดิ ลงรถเหรอไม่ไปอ่ะ ทุกระยะแต่ว่ายิงตัวไม่ทัน มา ได้ทุกระยะจริงๆนะทุกคนเนี่ย โอ้โหมี โอ้ยยิงไม่ทันเพื่อนเอาไปก่อน ตายก็มาดี เอาเพื่อน ตาเฉยเลย เอาเพื่อนเอาไปหมดแล้ว เฮ้ยอยู่นิ่ง
นิ่งดิ มันก็ วิ่งอยู่ได้
ไม่อยู่นิ่งๆให้ยิงหน่อยเลย ไป ปามันท้อไปก่อนเลย อุ้ยเดี๋ยว มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น แล้วเพื่อนเราเก็บไปแล้ว มาทางนี้แน่ อู้เยอะเกิน งานเข้าวิ่งกลับทันไหมเนี่ย ทันอยู่ ตาย ไปแล้วจ้า โอ้เยอะเกิน ไป เอาใหม่ ฟาร์มนะท้อไปก่อนลี ถึงไหมว่าถึงแหละ มาดิ มาไปก่อนแล้วเอาตัวนี้ก่อนโอ้เพื่อนเอาแล้วเดี๋ยวจุก โอ้โอ้โห RUS ไม่น่ามาบ้านมากเลย มาโอ้กดผิดตัวสโคปเฉย เพื่อนเหลือไอคิวหน่อย เอ้าโหบอมเพื่อนบังอีก ได้อยู่ มาจบครึ่งแรกทุกคนก็75-39แล้วก็เล่นได้ทุกระยะจริงๆอะทุกคน ได้อยู่ได้กี่คิวเนี่ย9คิว ก็เอาเรื่องอะ HG40 ไปก่อนเลยโมโลทอฟ ไม่ออกมาเฉย ตาย ซีเขายังไม่ได้เลยทุกคน อุ้ย เป็นล้านเลย ตาย อ๋อเพื่อนเอาซะแล้ว เอาเพื่อนเอาอีกแล้ว เหลือหน่อยเพื่อน ตาย โอ้เกือบตาย ก็เกือบตายอ่ะทำไมหนอ บีบีบี เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดีกว่า ต้องให้เพื่อนเอาก่อน เฮ้ยเพื่อนเอาหมดเลย เหลือหน่อย ตาย โอ้ ไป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 เร็วเร็วเออเปิดมีอะไรเปิดเอ้ากดผิดจะเปิด UAV ไปเลยรถ ไปเลยรถ ไปเลย เอา เพื่อนเอาเฉยเลยบอมผ่านหน้า เฮ้ยอยู่นิ่งๆให้ยิงหน่อยโอ้โหตายเลย โอ้ได้เป็น16 คิวแล้วทุกคน มาดิ เอาสไลด์กระชากเฉย โอ้โหหลังเข้าหลังเฉยอะไรกับเขาเนี่ย ไปไปไปเพื่อนไป ไหนวะ เดี๋ยวหลุดมาหลังบ้านแล้วเนี่ยเจอเลย ตัวนึง เอาขึ้นมาตอนไหนอะเมื่อกี้ยังอยู่ลงรถโอ้โหวิ่งสวนขึ้นมาเฉย อะไรวะ สวนมาเฉยเลย ตาย อะไรเนี่ยอ๋อโอ้โหหลังกล่องเฉย ไปเลยเพื่อนโอ้โหบีเสียอะไร เข้าใหม่เข้าใหม่ ถ่ายเลยถ่าย เสียนตีฟรี ได้แหละ เฮ้ยข้างบนเพื่อนเอาอยู่แล้ว เพื่อนเหลือสักตัวก็ยังดีนะอุ้ยข้างบนเพื่อนยิงดิ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยเอตาย หลังเข้านะเมื่อกี้ เอาหนีเฉยเอาหายไปไหนวะ ตาย ตายโคตรนิ่งอ่ะทุกคน
ถ้าไม่มี frame rate ปืนนี้อาจจะเป็นเคยเป็น
top meta อีกเหมือนเดิมก็นะทุกคน ก็ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็150ต่อ94นะทุกคน อือฮึ โอ้โหระเบิดปิดฉากอีกเพื่อน เฮ้ย เอ้าไหนอะเห็นทำไมมาขึ้นว่าระเบิดแล้ว คนยิง โหยเฟนิก skin platinum ด้วยเมื่อกี้ โคตรโหดเลยเอาเรื่องงั้นอะ ผมก็ได้ไปทั้งหมด 3,259 แต้มนะคน ก็รอบนี้ผมมาเล่นในแรงค์ผมก็ได้ที่2ไปนะทุกคน บวกมาทั้งหมด55แต้มก็ 6,617 แล้วนะคน โอ้โหพาร์ทอัพด้วย ได้ HG มาอีกด้วย โอ้โห ก็ผมได้ไปทั้งหมด 22 คิวนะทุกคน ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครอยากให้ผมในทำอะไรหรือเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
You've been stuck in my head, and girl, I really wanna talk now. Chill at your place, but every day you will walk out. Okay, cool, can we calm down? Anger inflates, slapped in the face with your palm. I don't know what to do when it's late and I'm tired, and you're on my mind.